เรามาดูกันว่าปลาคราฟจิ๋วจะเป็นปลาอะไรนะครับ จะโรยหินกันเลยตกแต่งก่อนนะครับ น้ำนี่ผมจะเปิดทิ้งไว้ ใส่น้ำไว้ประมาณ3วันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำนะครับ ก็จะใส่น้ำไว้3วันแล้ว ตอนต่อไปเราก็จะใส่เกลือนะครับ เป็นเกลือสมุทรนะครับ เกลือสมุทร เกลือเม็ดใหญ่นะครับ ไม่มีไอโอดีนนะครับ เกลือที่มีไอโอดีนใช้ไม่ได้นะครับ จะโรยเกลือไปก่อน1กำมือ ช่วยในการปรับสภาพน้ำนะครับ ลดค่าของน้ำ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะ ปลูกบัวเมซอนด้วยนะ บัวเมซอน ก็จะมีกระถางนะครับ กระถางหนึ่งใบใส่ดินนะ บัวเมซอนนี้ครับช่วยในการช่วยให้น้ำใสตลอดนะครับ ช่วยในการปรับสภาพน้ำได้ตลอดเวลาเนี่ยครับ เพื่อนๆน้องๆก็ อาจจะ ทำบ่อปลาก็ลองใส่พืชน้ำตัวนี้ดูนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เรา แหวกดินแป๊บนึง เราจะฝังไว้เลย นี่ครับ ปึ้งเรียบร้อยครับ ให้จะโรยหินตกแต่งซะหน่อย น่า สวยไหมครับ เราเตรียมบ่อนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ดูตัวปลาคาร์ฟจิ๋วกัน ว่าจะเป็นปลาแบบชนิดไหนเนาะ เรียบร้อย เอาตกแต่งบ่อแบบง่ายๆเลย จะมีต้นไม้น้ำอีกนิดหน่อยนะครับ เป็นต้นไม้น้ำ ไปข้างล่างดีกว่า นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อย จะมีสาหร่ายนิดหน่อย ใส่สาหร่าย นี่เป็นสาหร่ายของจริงนะครับ ก็เก็บมาจากในคลอง เมื่อกี้นี้เลยเรียบร้อยครับ แต่งเล็กน้อยเอา ที่นี่ออกหน่อยครับ บ่อปลาคาร์ฟของผมครับเป็นไงครับ ยอดไหม โรยหินนิดหน่อย ตกแต่งข้างๆนะ เพื่อนๆน้องๆก็ลองไป ทำตามกันได้เลยนะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เราไป ตักปลาคาร์ฟจิ๋วกันเดี๋ยวผมไปหยิบเครื่องมือ
เราตัดมาชมชั้นชุดนี้ก่อนนะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้งนะครับ เป็นชั้นแนวตั้ง3ชั้นชุดนี้จะติดเป็นไฟ LED เส้นนะไฟ LED เส้นเราจะติดด้านบนนะครับส่องลงมาด้านล่างนะครับจะส่องสว่างทั้ง3ชั้นเลยนะครับก็จะเห็นตัวปลาได้อย่างชัดเจนนะชุดนี้มาพร้อมกับฉากด้านหลังเป็นสีดำนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้า34นิ้วความลึกด้านใน5นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น36นิ้วนะครับ ตัวไม้เราจะเป็นไม้สนนอกนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้2รอบนะชุดนี้มาพร้อมกับโหลขนาดความยาวด้านหน้า8นิ้วความลึก4นิ้วความสูง6นิ้วนะครับจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา3มิลก็โหลไซส์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็จะเลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลย วางโหลได้ชั้นละ4ใบนะครับได้โหลทั้งหมด12ใบครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมล่ะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย
ปลากัดตระกูลโค้ยนะครับ พวก multicolor นะครับ ก็จะเป็นปลาเพศเมียนะครับ จะไปเลี้ยงรวมกันใน อ่างปูนใบนู้นนะครับ ปลากัดนี่จะอยู่ได้เฉพาะถ้าไม่กัดกันต้องเป็นปลาเพศเมียอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะเลือกตัวที่สวยๆเลยไปไว้อ่างนู้นเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับลายเขาเหมือนปลาคาร์ฟมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเลือกไปเยอะๆเลยนะครับ เพศผู้รวมไม่ได้นะครับเพศผู้เขา กัดกันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะทำบ่อแบบนี้นะ ผมแนะนำนะครับต้องเป็นปลาเพศเมียเท่านั้นนะ เนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย multicolor นะครับ ปลากัดโค้ยของเรานี่เอง จะเลือกไปใส่อ่างปลาคาร์ฟ สวยงามใช่ไหมล่ะครับ เพื่อนๆน้องๆเห็นไหมครับลายเขาเหมือนปลาคาร์ฟเลยนะ ลายสวยมากนะอันนี้ตันโจนะครับตันโจเดี๋ยวเอาตันโจไปด้วย นี่จะเป็นตันโจ ตันโจหัวเขาจะมี จุด เหมือนปลาคาร์ฟตันโจนะครับ เราก็จะไปใส่ในบ่อดูกันว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหน นะ สักแค่ไหนหนอ เราเลือกสวยๆไว้หมดเลย เพื่อนๆน้องๆครับเคยถามนะครับว่าปลากัดเลี้ยงรวมกันได้ไหมนะครับ เลี้ยงรวมได้นะครับแต่ต้องเป็นเพศเมียนะครับ มีตู้สวยๆ ตกแต่งไว้ก็สามารถเอาปลากัดเพศเมียไปใส่ได้นะครับ เขาก็จะอยู่อย่างโดยที่เขาไม่ทำร้ายกันนะครับ จะเลือกตัวสวยไปหมดเลย ให้ไปอยู่ในบ่อปลาคาร์ฟของเรานะครับ ตัวที่ลายเป็นปลาคาร์ฟไป ก็จะเป็นปลาที่ มีสีค่อนข้างจะแปลก หลากหลายนะครับปลากัดพวก multicolor นี่ ก็เป็นถ้าท่านเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องๆทำนะครับถ้าจะคิดเฉพาะปลามันต้องเนี่ยครับจะมีตัวที่แบบใช้ไม่ได้นะครับใสๆเนี่ยเขาไม่มีสีนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ พวกนี้ก็จะใช้ไม่ได้เลย แล้วบางตัวเนี่ยอย่างเงี้ย สีเขาจะไม่ลอกครับเขาจะเป็นสีนี้ ยันโตเลยนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกเฉพาะสวยๆไปใส่บ่อปลาคาร์ฟของเรา ไปดูซิว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียว สักแค่ไหนกันหนอ ได้เยอะค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จะเลือกเฉพาะตัวที่เป็นลายปลาคาร์ฟอย่างเดียวเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ครับนี่ก็สวย ตู้ปลาก็ตู้กระจกก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เพื่อนๆน้องๆถ้าอยากจะเลี้ยงปลากัดแบบรวมสวยๆเนี่ยนะครับแนะนำนะครับ เลี้ยงรวมได้นะครับปลาเพศเมียนะครับ ก็เลือกมาแทบจะหมดแล้วนะครับ เอาเฉพาะสีสวยๆลายปลาคาร์ฟไปเลยครับ ประมาณนี้ตัวนี้ตัวก็ได้ตัวนี้ตัวก็ได้ คาร์ฟสีฟ้า มีหรือเปล่านี่ครับ เราจะ ให้ช่างกล้องถือไปที่บ่อปลาคาร์ฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกัน แวบ บ่อของเราสวยไหมครับ คอมเมนต์ติชมมันได้เลยนะครับ ก็จะ ปล่อยแล้วนะ ปลาคาร์ฟจิ๋วของเราออกแล้ว ไปแล้วครับ
Wow.
ว้าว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 เป็นไงล่ะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆปลาคาร์ฟจิ๋วนะครับ นี่จะเป็นบ่ออ่างปูนนะครับรองส้วมนะครับ ใบนี้ก็ซื้อมาประมาณ240 บาท มีรูเสร็จเลยนะครับ มีรูกันน้ำล้นนะครับ แต่ไม่มีรูปล่อยน้ำนะครับนี่ครับ ก็จะปล่อยปลาไปก็เห็นไหมครับ สวยงามใช่ไหมครับ นี่แหละครับ เป็นปลาคาร์ฟจิ๋วนะครับ ก็เป็นปลากัดสายพันธุ์ multicolor หรือโค้ยเนี่ยนะครับ เขาจะมีสีสันเหมือนปลาคาร์ฟเลยนะครับ เราก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้ เพื่อนน้องๆที่เคยถามไว้ ปลากัดเลี้ยงรวมได้ไหมได้นะครับเนี่ยครับ แบบนี้เลยครับ สวยใช่ไหมล่ะครับ เพื่อนคิดว่าสวยคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับใต้คอมเมนต์เลย หากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน